สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบั้งไฟมาฝากพี่ฝากน้องครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากออนิวเก่งเจริญครับ หรือเก่งเจริญนั่นเองนะครับผม วันที่ 28 เมษายน 2566 นะครับ เจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะครับผม เป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านนาซึมนะครับ อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรครับ ปีกายเซียนยังเอาบั้งไฟเข้าไปไล่นะครับผม เก่งเจริญได้ 415 คะแนนนะครับ สุดยอดมากๆ นะครับ ปีนี้ก็เจอกันอีกครับ มีแน่ๆ ครับ บั้งไฟเก่งเจริญครับ เป็นบั้งไฟที่เก่งมากๆ นะครับ สำหรับปีที่แล้วนะครับ ทำผลงานดีมากๆ นะครับผม เป็นบั้งไฟราคาสูงนะครับผม ก็รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผม เก่งเจริญนี่ครับ น้องเก่งเป็นคนรูปหล่อหน้าตาดีครับ ปีที่แล้วบ่ยังมีแฟนนะครับ ปีนี้บ่ฮู้ว่ามีหรือยังนะครับผม ก็รอลุ้นรอเชียร์กันครับ ฝีมือเก่งมากๆ ครับ เก่งสมชื่ออีหลีนะครับ ลุงหลอดก็เป็น FC อยู่นะครับผม มีข้อมูลข่าวสารก็สิมาแจ้งพี่แจ้งน้องให้รับทราบอีกเช่นเคยนะครับผม ผู้ใดอยากมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบั้งไฟก็กดติดตามลุงหลอดไว้เด้อครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ